สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับป๊อปคอร์นอีกแล้วนะ วันนี้ป๊อปคอร์นก็มาในเกมที่ พี พี เอฟ ซี น้องๆ เอฟ ซี ขอมานะคะ Lucky Piggy นะจ๊ะหรือว่าหมูนำโชคนะคนหมูใหม่นะเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนี่ก็เล่นเป็นครั้งแรกนะทุกคนเออโอเคสำหรับใครที่ขอมาจัดให้ตามคำขอแล้วนะคะ ก็พกทุนมาที่ สองพัน บาทนะวันนี้ พกทุนมาที่ สองพัน บาทก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะทุกคน อันนี้เล่นตามอ่าคำขอเลยแล้วกัน ขอไปสัก bet สิบบาทก่อนนะทุกคน ไปกันเลยครับ ดูลายก็ไม่เป็นนะทุกคน เอาจริง ดูลายก็ยังไม่เป็นแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย อ่า อ๋อ วายเขาจะอยู่เหรอทุกคน วายเขาไม่ไปไหนใช่ปะ อ๋อ เอา คือ scatter เหรอ <laughs> วายวายสี่ตัวนี้คือ scatter เหรอทุกคน <laughs> โอเค เออ ก็งงๆดีก็โอเคนะสำหรับใครที่ขอมาจัดให้ตามคำขอแล้วนะคะ เพลงก็มันนะว่าไม่ได้ เออ bet สิบบาทนะจ๊ะแตกไปร้อยกว่าบาท เออ ไม่รู้ว่าปังหรือไม่ปัง มันต้องเอากี่ตัว scatter สี่ตัวเนาะโอเค เออไหลต่ออยู่นะ อ๋อเขาไหลเป็นอย่างนี้ เอ้ยทุกคนน่าลองอยู่นะเกมนี้ เอ้ยไหลวายเต็มช่องปะเนี่ย เอ้ยแตกเยอะอะ <laughs> แตกเยอะอยู่นะทุกคน อ่าก้อนนี้รับไปเท่าไหร่หกร้อยนะทุกคน ก้อนนี้รับไปหกร้อยโอเคไปต่อ เพชรนี่ตัวแพงเหรอ เอาหมดแล้ว <laughs> คอเบตสามสิบซักสิบหมุนครับ เล่นเป็นครั้งแรกนะ มันอาจจะแจกเราก็ได้นะทุกคน <laughs> เราเล่นครั้งแรกมันอาจจะแจกเราก็ได้ ก่อนอื่นเลยป้าพรฝากคำเตือนไว้ด้วยนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะคะ เออ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วย เพชรตัวแพงหรือเปล่า เพชรมาช่องแรกลองดูซิมันจะเป็นยังไง เออทุกคน นี่ไงมาแล้ว เอ้ยตัวแพงจริงด้วยอ่ะ เพชรคือตัวแพงจริงๆด้วย เออ เล่นครั้งแรกนะทุกคน ใครที่ขอเข้ามาจัดให้ตามคำขอแล้วนะ เอาไป bet ห้าสิบแล้วกัน ไป bet ห้าสิบต่อเลยครับทุกคน เออ เต็มช่อง เฮ้ย ทุกคนมัน มันโอเคเลยนะ มันโอเคเลยนะ เอาจริงๆ เอ้ย พันอะ พันอะ <laughs> อ่า สำหรับใครนะคะที่อยากจะตามป๊อปคอร์นนะ ทุกคนตามได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ป๊อปคอร์นปักไว้ให้จบครบที่เดียวคลิกเข้าไปเลือกกันได้เลย เคปะ เคปะ เห็นไหม ทุกคนมันไหลดีนะ วายเขาอะ scatter เขาเป็นวายด้วยนะ เออ เลิศอยู่ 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 ใครยังไม่เคยลองต้องลองแล้วนะ เกมเนี้ยใครยังไม่เคยลองต้องลองแล้วนะ นี่ไงมันคูณไปเรื่อยๆอ่ะ ดูดิ คูณสี่แล้ว คูณห้าแล้ว นี่ แต่อีกพันแล้วทุกคน เออ bet ห้าสิบ เอาเรื่อง scatter มาดิ โอ้โหเนี่ย scatter ไม่เข้าแต่เขาเป็นวายให้ด้วยนะ ทุกคนต้องลองนะเกมเนี้ย เนี่ย มีไหลต่อด้วย มีตัวไหลด้วย นี่ไง scatter เข้าละ นี่ มีตัวไหลไปอีก เป็น scatter อะ วายเป็น scatter ได้ด้วย เอ้ย ปังอะ ไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย ไม่ได้เล่นน่ะ เกมเนี้ย มันเกมเยอะนะทุกคน อยากให้เล่นเกมไหนให้ดูทุกคนคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เล่นให้ดูทุกเกมเลย ถ้าเห็นคอมเมนต์ก็จะเล่นให้ดูทุกๆคนเลย โอเคปะอ่า วันนี้ก็ช่องป๊อปคอร์นก็เดินทางมาถึง สามร้อย sub แล้วนะทุกคน <laughs> สามร้อย sub ที่ดีใจนะทุกคน เออ เดี๋ยวไปคลิปสักทุนเท่าไหร่ดี สามร้อย sub สักสามแสนไหม <laughs> เอาเกมอะไรดีสักสามแสน เออ แปดพันแล้วนะทุกคน พกทุนมาสองพันนะวันนี้ แตกไปแล้วแปดพัน จุกจุก จุกจุกจ้ะ โอ้ย เอาไป bet ร้อยปะเอ้ย สวย นี่ไงเขาเป็นวายด้วย เฮ้ย ชอบตรง scatter มันเป็นวายนี่แหละทุกคน มันปังนะ มันปังนะ มันไหลได้เรื่อยๆเลยดูดิ นี่อันนี้ก็ไหลอีกนะ นี่ไหลอีก ดูดิ อีเลิศนะ เลิศนะทุกคนว่าไม่ได้ ไปแล้ว ไปถึงคูณห้าไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ ไหลไม่หยุดเลยครับ ไปคูณหกแล้วแม่ เป็นไง ดอกนี้แตกไปอีกพันหก เออ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เออ bet แพงๆเนี่ย ขอ bet ร้อยแล้วกัน เออ ลุ้น scatter แล้วดิ เออ ไม่มาก็เป็นวายก็ยังดี ไหลต่อนะ ไหลกระดิ่งต่อ หรือเปล่า เขาเรียกว่าตัวอะไรอะ มาแล้ว scatter มาแล้ว อุ้ยทุกคนมันเลิศนะจริง นี่ไงสำหรับใครที่ขอมาต้องขอบคุณมากๆเลยไม่เคยเล่นเลยนะเกมนี้ ใครที่ขอมาต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งอย่างสูง ขอแตกจุกๆหนักหนักๆสวยครับ สวย โอ้โห ดอกเมื่อกี้ เอ้ย เต็มช่องไปดิ โอเค เฮ้ย ทุกคนไหลสวยมาก เพราะว่าวายเขาอยู่ตลอดอะดูดิ เอาดี เอาดี โอ้โห แม่ แตกไปแล้วจุกๆ เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เออ วายมันอยู่อย่างเงี้ย มันดีนะ มันดีนะ มันอยู่ที่เดิมตลอดเลยอ่ะทุกคน นี่ไงแตกไปแล้วนะจ๊ะ รับเงินรางวัลไปเลยจุกๆ หนึ่งหมื่นบาทอะ เดี๋ยวคลิปหน้าเกมหน้าทุกคนอยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูนะทุกคน คอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวเล่นให้ดูทุกๆเกมเลย เอา scatter มาอีกแล้ว กำลังว่าจะลาทุกคนไปแล้วนะ กำลังว่าจะลาทุกคนไปแล้วไม่ได้ไป ไม่ได้ไปซ้ำ โอเค ไหลต่อครับ กำลังว่าจะเลิกแล้วนะเมื่อกี้ เข้า scatter เฉย เออ เออ สวย เขาสะสมตัวคูณไปเรื่อยๆใช่ปะ โอเค เก็ต มีรอบสองแน่นอนเกมนี้ โอเค โอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้ป๊อปคอร์นขอลาไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ป๊อปคอร์นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอะยังไหลไม่หยุด <laughs> จะไปแล้วยังไหลไม่หยุด เออ <laughs> เอาให้สุด <laughs> แม่มันสุดจริง เอาดี เอาดี เออ ดูดิ คูณเจ็ดแล้วเว้ยทุกคน สวยมากครับ ทุกคนแตกไปแล้วจุกๆ เดี๋ยวเราลากันไปก่อนไปเกมหน้ากันเลยดีกว่าครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ